สวัสดีครับน้องไม
อ่าสวัสดีครับ
ค์ วันนี้เจอกันอีกแล้ว
ใช
ถามไม่รู้จะถามอะไรแล้วเป็น
่
เอาเลย
ยังไงสำหรับบรรยากาศงานวันนี้
ถึงจะมาอยู่จุดนี้ได้
ใช่
เพราะถ้าเราไม่มีความสุขมันจะทำออกมาไม่ดีนะคะทุกคน
ใช
เพราะฉะนั้นเริ่มจาก
่
mindset ตัวเองก่อนค่ะ
อ่าคำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่คำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่
อ่า คุณสาระ พี่อ่ะ
วิสาระมากเลยครับ
อ่าสำหรับไฮดี้นะคะ ก็เหมือนที่ได้พูดไปหน้าเวทีเมื่อกี้เลย รู้สึกว่างานอบอุ่นมากค่ะ แล้วก็สปอนเซอร์มีความแบบน่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้เข้าประกวดเองทุกคนก็ดูอ๋อมีความสามารถดูสวยในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ ที่ได้มาเนาะได้เห็นแบบว่า มาที่ทะเลด้วยเป็นงานจังหวัดแรกใช่เป็นงานจังหวัดแรกของหนูเลยที่มาร่วมงานแล้วได้เดินแบบบนชายหาดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นงานอีกแบบหนึ่งที่เราแบบไม่เคยมาก่อนเงี้ยค่ะ
มารับลมหนาวระยอง ใช
ใช่
่
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างในแบบว่าริมหาดอย่างเงี้ย
รู้สึกไง เอา feel feel เหมือนงานแต่งเบาๆ feel เหมือนงานแต่งชายหาดริมทะเลเบาๆกรุบกริบ
คู่บ่าวสาวหนึ่งแมท
แต่งที่ได้เป็นได้แค่แขกรับ
แต่
อ่า
เชิญ
ว้า
เราไม่ได้ใส่ชุดขาว
ย
เอ
มาไง
อความสู้
สู้สุดฤทธิ์
ใช
น้อง่มายในฐานะที่เป็นมิสแกรนด์อ่าระยองปีที่แล้ว
ระยองค่ะ
ปีนี้คิดว่าผู้ชนะ จะต้องมีคุณสมบัติโดดเด่นอะไรยังไง
แน่นอนเป็นตัวของตัวเอง อย่างแรกคือต้องเป็นตัวของตัวเองแน่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่า จะจับใจพีดีได้มันก็ต้องมาลุ้นกันอีกรอบนึงเนาะ
ใช
จับ่ใจจูหรือเปล่า
ใจ ด้วยหรือเปล่าคนนี้
ใช่
อ๋ออ่าถามต่อ
ถามต่อถามต่อถามต่อครับผม
อ่ะ แล้ว น้องไฮดี้เคยมาระยองหรือเปล่าครับเคยมาระยองมาก่อน
จริงๆเคยมาค่ะเคยมาเที่ยวอยู่ค่ะ
เคยมาเที่ยวอยู่
ใช่ก็มาแบบเกาะเสม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจอะไรในระยองนี้บ้าง
ก็ใช่เคยไปเสม็ดอันนี้พูดจริงจากใจ
เกาะเสม็ดเท่านั้น
ใช่มันนั่งเรือไปง่ายดี ค่ะ ก็รู้สึกชอบนะคะ เพราะมันใกล้เคียงกับบ้านเกิดหนูด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
มีความทะเลก็รู้สึกเหมือน feel feel แบบได้กลับบ้านที่ไม่ใช่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความรู้สึกอบอุ่นอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งแล้วก็ได้มาที่ที่บรรยากาศเหมือนบ้านเราด้วยเราก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทะเลอยู่แล้วค่ะ
อาจจะมา
ก็เลยมีความสุขใช่มีความสุขมีความสุขมาก
home coming home
ถ้างั้นมามาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาเที่ยวอีกเนาะตามตามที่ผอท่องเที่ยวเขาได้เชิญชวนไว้
ใช่ค่ะ
ได
ใช
เนาะ
่
้
ค่ะ
จริงๆมีเกาะอีกมากมายเลยนะคะก็อยากจะเชิญชวนแฟนคลับทุกท่านนะคะจังหวัดระยองมีมากกว่าเกาะเสม็ดนะคะ
อ่
อ่ามี
เอ
า
อะไรบ้างมีอะไรบ้างบอกเลย
อ มีเกาะมันนอกเกาะมันในแล้วก็เกาะมันกลางค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สาวๆจะไปเก็บตัวกันที่นู่น
อ๋
น่าสนใจ
ไปดำน้
อไปไปด้วยหรือเปล่าครับ
มากต้องมาสักวันละ
ำไม่ได้ไปอ่ะ
เสียดาย
ใช่หนูอยากไปมากถ้าไม่เป็นปีหนูก็ไม่รู้
<laughs> แล้วแล้วแล้วปีหนูได้ไปทำ
ให้น้องๆไปสนุกกัน
ไปเกาะเสม็ดค่ะ
กิจกรรม อ๋
ใช่
อุ้ยแปลว่าเราก็เคยไปเหมือนกัน
อ
อ่ะแน่นอนค่ะ
เลยสิ
จะอยู่ที่ที่ระยองก่อนกลับหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ค่ะอาจจะด้วยงานค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องกลับ
มีงานต่อ อ่ะบอกได้ไหมว่าไปไหนต่อแฟนๆได้แฟนๆติดติดตามได้ถูก
อ่าติดตาม
แล้วเดี๋ยวกลับกรุงเทพค่ะ เพราะวันพรุ่งนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของแกรนนะคะที่จะเป็น
อ๋อใช
Miss Grand X พี่จ๊ะค่ะ
่
ก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะ
อุ้ย
ใช่ ราคาถูกมาก สองร้อย บาทเอง เข้างานได้เลย แล้วรับรองว่าพี่จ๊ะเนี่ยคือสนุกอยู่แล้ว แล้วงาน Miss Grand ด้วยสนุกอยู่แล้ว คือยิ่งมาขอแบบรวมกันวันนั้นคือจะต้องสนุกมากแน่ๆค่ะ แล้วก็มีงานวันเกิดชาลอตต่อด้วย แล้วก็มีงานทุกวันค่ะ
ว้าว
เดือน
ใช่
ไฮดี้จะ twerk โชว์ไหม
ธันวานี่คือเต็มทั้งเทอทั้งเดือนเลยนะงานแกรนด์เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไฮดี้จะ twerk โชว์ไหม
อ่ะต้องรอดูแล้วแหละวันนั้นที่เคยไปเจอพี่จ๊ะนี่ก็หนักอยู่อาการ
หนักอยู่ใช่ไหม เอวไม่เคล็ดใช่ไหม
อยากรู้ต้องซื้อบัตรอ่ะ
ใช่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นก็ต้องไปซื้อบัตรที่เพจ Miss Grand Thailand แล้วใช่ค่ะสนุก
อ่าสองร้อยบาทเท่านั้น
ใช
แน่นอน
เอง
่
ไม่แพงเลยนะ
แล้วก็มีกลุ่มปิด
สุด
ชอบ
ด้วย มีกลุ่มปิดด้วยสามร้อยเก้าเก้าไปซื้อได้
คุ้ม
อ๋อใช่ใช่
ทักแอดมินได้เลย
อ่าอ่า
เดี๋ยวน้องไมค์ในวัน final จะได้นั่งแท่นกรรมการหรือเปล่าฮะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบนะ
อ่า
อ่าต้องรอต้องรอคุย
ถ้าถ้าเป็นกรรมการก็ต้องจับตาดูผู้เข้าประกวดตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
แน่นอนค่ะจับตาดูตั้งแต่วันแรกแล้ว
นี่ก็ดูละเอียดอยู่นะ
ให้คะแนนแล้วหรือยังให้คะแนนแล้วหรือยัง
ก็ดูละเอียดอยู่นะตั้งใจดูมาก
แสดงว่าเริ่มติ๊กติ๊กติ๊กแล้ว
ใช่ก็
อ่า
หลายคนแอบน่ากลัวอยู่นะคะ
เออในฐานะรุ่นพี่เนาะ
อ่า
ใช่เอาจริงๆฟาดกันกว่าปีที่แล้วอีกค่ะเขาฟาดกันแบบว่าสุดฤทธิ์เลยตั้งแต่วันแรกงงมากครึ่งวันเปลี่ยนไปสามสี่ชุด
โอ้เหรอ
ฉันงงมาก
แสดงว่าปีนี้ผู้เข้าประกวดสิบหกคนแต่ว่าเอาจริงมาก
เอาจริงค่ะคือแข่งกันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชมากสุดฤทธิ์สุดเดช
แข่งกัน อืม
สุดชีวิต
เลยค่ะ
แต่ปีนี้
อ่า
อืม
มีน้องใหม่มาเยอะมากแล้วก็มีน้องอายุน้อยด้วย ก็แบบอยากให้สองคนช่วยกำลัง
ใช่
เออ
ใจ ให้กำลังใจน้องๆเขา
อ่า
โอ้อยากให้กำลังใจเรื่อง
หน่อย
อืม
ความตื่นเต้นก่อนอันดับแรก
อืมอืม
ใช่
เพราะว่าในฐานะเราเป็นรุ่นพี่แต่ว่าจริงๆเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกของไฮดี้เองก็สิ่งที่เราเจอมาเนาะประสบมาอะไรเงี้ยก็เป็นความตื่นเต้นแล้วยิ่งเด็กเราจะ
อืม เออ
ใช
handle กับความตื่นเต้นได้ยากอะไรเงี้ย
่ ใช่
ใช่ใช่
แต่ก็อยากให้หายใจเข้าหายใจออกมีสติพยายามแบบว่าถ้าเราหลุดโฟกัสเมื่อไหร่ให้รีบกลับมาโฟกัส
อืมอืม
ในเรื่องที่เรากำลังทำอยู่
ใช
แล้วก็อะไรผิดพลาดที่ทำมาให้พยายามคิดว่ามันเป็นอดีตเป็นประสบการณ์ที่เราเอามาแก้ไขในอนาคตอย่ามองว่าเฮ้ยวันนั้นเราพลาดเราจมเราดิ่งเรากลายเป็นว่าเราจะหมดกำลังใจในตัวเองอะไรเงี้ยให้เรามองว่าไม่เป็นไรเราอาจจะทำพลาดวันนั้นแต่เดี๋ยวเราจะทำให้ดีขึ้นในวันต่อไป
่
แล้วก็ keep แบบ going อะไรเงี้ยทำให้ได้แล้วมันก็จะได้ใช่
ใช่ใช่ค่ะ คิดว่าเป็น คิดว่าเป็น case study แล้วกันเนาะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเพราะว่าใหม่ทั้งคู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ จริงจริงๆมันไม่มีใครที่แบบว่ามาปุ๊บมันจะเป๊ะเลยทั้งหมดมันก็ไม่มีทุกคนมันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยอย่าแบบเพราะว่าเคยเจอเคยเจอคนแบบประกวดแล้วแบบอาจจะโจมอาจจะแบบว่าอุ้ยวันนั้นเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย่แล้วมันจะกลับขึ้นมายากอะไรเงี้ยให้พยายามอย่าไปคิด
ถูกต้องต้องเรียนรู้ ใช ใช่
negative ให้เรา positive เข้าไว้อะไรเงี้ยค่ะช่วยได้
ก็คือทำทำวันต่อวันไปเลยเนาะหมายถึงถ้าแบบวันนี้เราเป็นแบบนี้พรุ่งนี้เราต้องดีกว่าถูกต้องไหม
ใช่แล้วก็ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์มากค่ะทุกคน
ใช่
อันนี้อยากจะแนะนำน้องๆเหมือนกัน
อันนี้แนะนำเลยใช่ไหม
คอมเมนต์เป็นรอย
อ่ายิ่งแบบแบบยิ่งแบบเวทีแรกไงคะมันก็จะมีเราอาจจะไปโฟกัสกับคำที่คนมาบอกมาวิจารณ์ว่าเฮ้ยเราอันนี้เราทำดีไหมเราทำได้หรือยังอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราไปเจอแบบ
ใช่
negative comment เยอะๆอ่ะมันอาจจะช่วยแบบมันจะยิ่งทำให้เราดิ่งมากขึ้นได้ด้วยอะไรเงี้ยให้เราพักไว้ก่อน
ใช่ เอาคอมเมนต์นั้นมา
แล้วประกวดจบก่อนแล้วค่อยกลับไปดูว่าเราควรแก้ไขอะไรให้
ใช่
อย่างน้อยๆให้พี่เลี้ยงหรือว่าให้คนใกล้ตัวเราคนสนิทครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นคนคัดกรองข้อความแล้วมาบอกให้เราก็ได้ว่าเรายังขาดเหลืออะไรยังตกบกพร่องตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วเอามาให้เราพัฒนาเนาะหนูว่าอันนี้ดีกว่า
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ถูกต้อง ใช่เพราะว่าเราอ่ะต้องใช้ energy ในการอยู่ในกองเยอะอยู่แล้วไม่ต้องมาแบบว่า
ใช่
take negative ตรงนี้ดีกว่าเอา energy ไปสู้ เพื่อให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตัวเองต้องการดีกว่าเนาะ
จริงแล้วยิ่งเด็กไงเหมือนที่พี่บอกใช่ไหมคะว่าเด็กที่เพิ่งเข้ามาในวงการเนี้ยอาจจะยัง
ใช่
handle กับว่า
ใช่ใช่
เอ่อในการคัดข้อความที่คนลงอะไรเงี้ยยังไม่ได้ยังไม่เก่งอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง save ใจน้องก่อน ถ้าน้องยัง
บางคนอายุสิบเจ็ดอายุ
ใช่
ใช
ยี่สิบในปี
อาจจะยังไม่
่
นี้
ยังรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างเปิดกว้างมากในเรื่องการที่แบบว่าเอ่อติชมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะต้องแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
save ใจน้องประกวดก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เราก็ต้องเลือกเนาะ
จริง
แต่ว่าไม่ใช่ว่าการอ่านมันไม่ดีนะเพราะนี่เป็นคนอ่านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้เราจัดการใช่เราจัดการแล้วเราจัดการได้อะไรอย่าง
ให้เป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยง
ติเพื่อก่อดีกว่าเนาะให้เราพัฒนาไปสิ่งที่ดีดีกว่า
เงี้ยค่ะ ใช่ ใช่
อะไรที่ทำให้เราเสียความรู้สึกก็อย่าอย่าอย่าพิมพ์มาดีกว่าเนาะ
save ใจ save ใจน้องๆก็ติได้ค่ะจริงๆแล้วมันก็ติได้เพราะว่าของหนูเองก็ติมาตลอดแต่ว่าเขาก็มีทั้งติทั้งชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะโชคดีหน่อยเจอคำติที่มันแบบว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ <laughs> แบบว่า
ใช่ใจเขาใจเรา ถูกต้อง มัน พัฒนาเราเนาะ
เรื่องต่างๆ การพูดการอะไรเราก็เอามาแล้วก็รับมาแล้วก็ไปพัฒนาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็
อ่า
นั่นแหละค่ะอยาก
เราก็เลือกเก็บมาเนาะ
ฝากน้องๆใช่
ใช่เลือกเลือกเก็บมาดี
ประโยชน์ต่อเรา
เลือกเก็บเลือกเก็บ
กว่า
เลือกเก็บ
อย่าเก็บมาทั้งหมด ถ้าเก็บทั้งหมดน่ะ
แล้วมาจะ
อ่า มันจะ overthinking เกินไปมันจะเครียดนะคะทุกคน
อืมอย่างไง ใช
อ่า
ให้
่
นี่ก็เป็น
มองการนางงามเป็นการประกวดที่มันสนุก
ใช่ใช่
สนุกสนุกสนานดีกว่าเป็นโชว์อย่างหนึ่งแล้วกัน
นะอืม ใช่ ทำแล้วต้องมีความสุขนะ เราถึงจะมาอยู่จุดนี้ได้
ใช่
เพราะถ้าเราไม่มีความสุขมันจะทำออกมาไม่ดีนะคะทุกคน
ใช
เพราะฉะนั้นเริ่มจาก
่
mindset ตัวเองก่อนค่ะ
อ่าคำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่คำแนะนำดีๆจากรุ่นพี่อุ้ยสาระมากเลยนะลูก
อ่า คุณหมอ เรื่องพี่อ่ะ
ค่อนข้างที่สนิทกันเลยนะแต่ว่าอยู่ในกองใหญ่กองใหญ่สนิทกัน
อ่านี่ เราเคยบินเราเคยบินแล้วเจออะไรอย่างงี้บังเอิญเจอ
รุ่นน้องที่มหาลัย
ใช่
อ้าวเหรอ
ด้วย
อ้าวเหรอ
น้องเรียนสวนดุสิตหัวหินด้วย
มีหน้าล่ะ
อ๋อเหรอถึงว่า
กัน
ถึงว่าเนาะดูสนิทดูเข้าขากันดี
เข้าเข้า คุยกันได้แบบว่าเข้า
อ่ะโอเคหิวกันหรือยัง
ปากกันดีมาก
นิดนึงอ่ะเริ่มละเริ่มละ
นิดนึงแม่
อ่ะป่ะ
เรา
เราให้
ปล่อยให้น้อง
ไฮดี้กับน้องไมค์ทานข้าวดีกว่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอน
ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆผู้เข้าประกวด
อ่า
ใช
อ่าใช่เป็น
เวทีมิสแก่รนด์ระยอง
ค่ะ
กำลังใจให้ทุกๆคนเลย
อ่างทองด้วยนะคะ
เดือนกุมภานะคะตัดสินแล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะคะสิบสี่
ขอบคุณ
สาวงาม
อ่า
อืม
ว่าใครจะได้ครองมงกุฎไปเนาะอืม
อ่า
ใช่แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ่ามาพี่ดับมา
ขอบคุณครับ
น้องเราอยู่ไฮดี้สวยมากเลย
ทานอาหารให้อร่อย
เราเจอตัวจริงไฮดี้สวยมาก
ไว้เจอกันนะ
เจอกันนะครับเดินยากไหมเดินบนทราย
กัน